ว่าไงคะ กาฟี่ อีอีอี ยิ้มหวานให้แม่หน่อยแล้วลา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  เอ้ยโว้ย เด็กตัวน้อยอกไข่แดง
จ้า คุยอะไรครับลูก
อีกนิดเดียวอีกนิดเดียวถึงแล้วขวดนมอ่ะ เฮ้ย
หิวนะทำกิน
อีกนิดเดียวคอฟฟี่อีกนิดเดียวลูก ไหนขวดนมน้องอยู่ไหน ไม่เอาดิ <laughs> ทำไม อู้ทำไมครับ หิวแล้วเหรอ